บุญใหญ่เที่ยวสนุกมหากุศลสุดอลังการ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองเทศมหาชาติและทอดผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศลณวัดแป้นทองโสภารามถนนหทัยราษฎร์ซอย39แขวงสามวาตะวันตกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร 26 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคม 2568 บุญใหญ่สุดคุ้มค่าสร้างกุศลเป็นมงคลกับชีวิต มหากุศลยิ่งใหญ่ภายในงานทำบุญปิดทองพระศักดิ์สิทธิ์ชีวิตดีมีแต่ความเจริญสักการะพระบรมสารีริกธาตุกราบขอพรหลวงพ่อทองเศรษฐีและหลวงปู่ขาวรามันตระการตาด้วยมหรสพครบคุณภาพความบันเทิงสุดมันทุกคืน 26 กุมภาพันธ์เวลา 15 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เปิดงาน ภาคค่ำชมนาตะดนตรีมาตรฐานลิเกไทยพบกับสองพระเอกกตัญญูอดิเทพฟ้ารุ่งยอดรักทั้งคณะ
กรรมคงส่งผล กับคนเป็นพ่อ เมื่อถูก เนื้อหนอ ตบหน้า
27 กุมภาพันธ์สุดสถานกับดนตรีหนุ่มไลท์แอนด์ซาวปะทะอมตะลูกทุ่งไทยหนุ่มสุพรรณเสียงดีเสรีรุ่งสว่าง
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ
28 กุมภาพันธ์สะใจคอรำวงพบนางรำสุดเด็ดปะทะกองเชียร์สอนสุพรรณโชว์เต็มวง1 มีนาคมชมรำวงประยุกต์ขวัญใจเต็มวงปะทะนางรำสาวสวย
ยามช่วยมา พาใจหน่วงหนัก ที่ถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่แค่กันเคยสุขใจฝันที่เชยชวน
2 มีนาคมเวลา 12 นาฬิกาเทศมหาชาติทรงเครื่องประยุกต์2ธรรมาสแสดงประกอบเทศโดยน้องสันและน้องปุยไม่ทองคำพร้อมทีมงานเวลา 21:30 น.ทอดผ้าป่าลอยฟ้าและปิดท้ายด้วยนาตะดนตรีมาตรฐานลิเกไทยพบกับนางเอกปริญญาตรียู่ยี่ธีรดา
ได้ฟังว่าจา หน้าทุเรศไม่รู้
สาเหตุปัญหา
28 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคม ร่วมบุญลุ้นโชคกับตักไข่ปลาการกุศลของรางวัลมากมาย ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 099-631-0227 087-903-4145 และ 080-588-8483 เปิดจองร้านค้าวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ติดต่อคุณหนุ่มโทร 086-093-5218 และ 098-474-7589 อย่าลืมบุญใหญ่มหากุศล 26 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2568 นี้ เที่ยวงานประจำปีปิดทอง เทศมหาชาติ และทอดผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศล ณ วัดแป้นทองโสภาราม ถนนหทัยราษฎร์ ซอย 39 แขวงสามวาตะวันตก เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย เที่ยวงานนี้แล้วมีชัย เมื่อกลับไปแล้วมีโชค
ชนทั่วทิศ มาปิดทองเพื่อสนองศาสนา น้อมมนัส โดยศรัทธา ขอเชิญมา ปิดทองเอ่ย